ไง ฉันราฟาเอล วาเลนไทน์ ปีนี้ก็อายุ สิบสอง แล้วนะ ปัจจุบันก็ทำงานเป็นนักแสดงอยู่แล้วนะ เธอคิดดีแล้วใช่ไหมน่ะ ว่าจะทำมันจริงๆ
น่ะ แน่ใจสิ เดี๋ยวเดี๋ยวสิ ไม่เร็วเกินไปหน่อยเหรอ
เฮ้ ไม่ใช่ว่าเมื่อกี้เธอตอบตกลงแล้วเหรอ เร็วที่ไหนกันล่ะ
คัด
คุณราฟาเอลคะ หลังจบกองสนใจไปทานข้าวด้วยกันไหมคะ
ขอโทษด้วยนะ พอดีว่าฉันมีธุระต่อนะ
งั้น ฉันขอคอนแทคคุณหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้สิ งั้นไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะ
<laughs> ไว้เจอกันนะคะ
เอ้าเซีย
หวัดดีนะหวัดดี
มาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ
อืม พอดีว่าฉันได้ยินมาจากผู้จัดการน่ะว่าพี่เองก็มาถ่ายงานแถวนี้เหมือนกัน พอถ่ายงานเสร็จฉันก็เลยแวะมาหาน่ะ
อ๋อ ว่าแต่เซียจะไปไหนต่อหรือเปล่า พอดีพี่จะกลับบ้านแล้วนะ
เอ่อ คือว่านะ วันนี้ฉันขอไปนอนบ้านพี่สักคืนได้ไหมนะ <laughs>
อ๋อ ได้สิ งั้นก็ไปกันเลยเถอะ เพราะว่ามันใกล้จะมืดแล้วนะ นี่เซีย พี่มีเรื่องจะคุยด้วยนะ
อะไรเหรอคะ
เซียคิดว่าในอนาคตเซียอยากจะทำอะไรต่อกันหรอ
อืม ฉันเองก็ไม่แน่ใจสิ
งั้น
ก็คงจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆละมั้ง หรือไม่ก็หาอะไรที่สนใจทำเพิ่มน่ะ
งั้นเหรอ เซียคิดว่าทักษะการแสดงพี่เนี่ย ดีพอหรือยังนะ
ฉันคิดว่าการแสดงของพี่น่ะเจ๋งสุดๆไปเลยนะ เล่นได้เป็นธรรมชาติสุดๆไปเลยล่ะ ก็ไม่น่ามีอะไรจะต้องแก้ไขแล้วละมั้ง
แต่สำหรับพี่แล้วมันรู้สึกว่ายังไม่ดีพอเลยนะ อยากจะพัฒนามากกว่านี้จังเลยนะ
งั้นพี่ก็ลองไปโรงเรียนยูเมสกิอะคาเดมี่ดูไหม ฉันว่าฉันจะไปที่นั่นอยู่นะ
เอ๊ะ งั้นเหรอ พี่จะเอากลับไปคิดดูแล้วกันนะ มันน่าสนใจดีนะงั้น พ่อ แม่ พอดีว่าหนูมีเรื่องอยากจะคุยด้วยนะ
มีอะไร
คือว่าหนูอยากไปเรียนที่ยูเมสกิอะคาเดมี่กับเซียนะ
โรงเรียนเหรอ แกจะไปทำไมล่ะ อยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วแท้ๆการงานของแกก็อยู่ในขาขึ้นอยู่แล้วนี่ จะไปให้เสียการเสียงานทำไมล่ะ
แต่ว่าในในความคิดของพ่อกับแม่นี่สำหรับหนูแล้วทักษะการแสดงของหนูมันยังไม่ดีพอเลย หนูคิดว่าหนูสามารถพัฒนาไปมากกว่านี้ได้ หนูสามารถไปที่จุดที่สูงกว่านี้ได้ ถ้าหนูพยายามมันมากกว่านี้ หนูขอร้องเถอะค่ะแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวให้หนูได้ลองไปเรียนรู้อะไรที่หนูไม่เคยเรียนรู้มาก่อนได้หรือเปล่า
พัฒนาฝีมือให้มากขึ้น <laughs> จะทำอะไรก็เรื่องของแกเลยแล้วกันนะ อยู่ดีๆสบายๆไม่ชอบ อยากหาเรื่องใส่ตัวก็เรื่องของแกเลย เกิดปัญหาอะไรก็แก้เองแล้วกัน
งั้นหนูจะคิดว่าไม่อนุญาตแล้วกันนะคะงั้นก็ ขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ โอ้หวัดดีนะ
หวัดดีน่ะ
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าเหมือนว่าเธอกำลังจะหาอะไรบางอย่างเลยนะ
เอิ่ม พอดีฉันกำลังหาทางขึ้นรถไปสมัครโรงเรียนยูเมะซึกิอยู่น่ะ
อืม แต่ว่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยนะ
อ้าว งั้นเหรอ
งั้น นายสนใจไปพร้อมกับฉันไหม พอดีว่าฉันก็จะไปเรียนที่นั่นเหมือนกัน
ได้เหรอ งั้นไปสิ
งั้นนายก็ตามมาแล้วกันนะถ้าจะไปด้วยกันก็พักที่โรงแรมฉันแล้วกันเพราะว่าฉันไปอาทิตย์หน้านะ
โอเคน่ะ
เฮ้ยพี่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 
สวัสดีเซีย
ว่าไงเอาแล้วนี่ใครอ่ะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยอ๋อเด็กหลงนะ
เปล่าหลงซะหน่อย
พี่ไปซื้อมาจากไหนอะ
ไม่ได้ซื้อน่ะเด็กคนนี้หลงทางพอดีว่าจะไปทางเดียวกันก็เลย พาเขามาด้วย อยู่โรงแรมในเครือเรามาอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง
อ๋อ
ชื่อชื่อเบลน่ะ
ว่าไง
ว่าไง
จะไปพร้อมกันใช่ไหมน่ะ
ใช่ใช่
เออฉันเออมีตั๋วที่จองมาแล้วน่ะจะไปกันเลยไหมล่ะ
เออได้สิได้งั้นไปกันเถอะนะ
ฝั่งนู้นน่ะฝั่งที่พี่เดินมาน่ะ
ไป